สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายจ๋าเมืองอาต้อยฟ้าเบิ่งเป็นนี่มัน มันเป็นเพลี้ยเด้จักเพลี้ยหยังมันเฮ็ดให้ใบ ใบมันดำจังซี่เห็นบ่ใต้ใบ พอปีนี้แมงหยังบ้านเฮามาเอิ้นแมงเต่าทองหรือแมงตับเต่าเหรอโตอ่อนเขาน่ะหลายมากๆเลยเพื่อนๆเยอะมากเลยลงเยอะมาก เบิ่งจะได้ต่อแต่เบิ่งตรงนี้ มันออกลูกแล้วคุณลุงเราบ่อยากพ่นยานะปกติก็สิบ่พ่นกันอยู่แล้วแหละแต่มันมันหลายบ่ เดี๋ยวต้องเอาตะไคร้มาตัดยอดก็ถิ่ม เป็นเบิดเลยจ้ะมันมาสาเหตุมันมาจากต้นอันนี้จ้ะ ต้นพุทราพุทราเยอรมันจ้ะต้นมิลาเบมิลาเบเลนเนาะ นี่เห็นบ่ก็เป็นอันนี้แห้งหนักเลยเพื่อนเบิ่ง ก็เป็นเพลี้ยอิหยังเพลี้ยที่ ตัวใหญ่ๆใบมันมันนะเพื่อนๆนี่จับมันเป็นคือน้ำมันจับใบเบิดเลยนี่ เอาต่อยบ่กล้าจับ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดมือเอาต่อยขึ้นไปบนบ้านเนาะเต็มเบิดในต้นนี่มันมี ต้นตัวอ่อนของบ้านเฮาเอิ้นแมงเต่าทองคล้ายๆแมงตับเต่านั่นแหละจ้ะเอาต่อยบ่ขาบ่กล้าเขาไต่ต้นเขาหลายปานใด ย้านมันปลิวมาใส่ คันตัวถือตัวเอาต่อยเพิ่นเต็มไปเบิดแต่ก็กำลังออกลูกนะมันเพื่อนเห็นบ่ โอ๊ยตกใจ จ้ะ เห็นลูกเขาว่าลูกเขาใหญ่ๆเอาต่อยบ่ได้เปิดแฟลชเนาะ ลูกเขากำลังออกเพื่อนๆเบิ่ง นี่ ลูกใหญ่กว่าที่สวนข้างนอกอาตอยอีกต้นนี่แซ่บยามสุกเนื้อเพื่อนๆหวานแล้วเนื้อเขากรอบบ่เละแต่ที่สวนนอกเนื้อเขาสิเละนิดๆจ้ะ นี่ลูกใหญ่นึงอาตอยไปเก็บสวนนอกมาแล้วลูกเขียวแต่ต้นนี้อาตอยบ่เก็บกินจ้ะมันมีเพลี้ยมีแมลงเนาะ มีเยอะมาก อาตอยใส่เบิ่งเพลี้ย มันมีวิธีแก้แน่ได้อาตอยบ่ฮู้เนาะแต่ลุงเอายามาพ่นอาตอยบ่อยากให้พ่นเพราะว่าคุณลุงเลาสุขภาพบ่ดีอยู่จ้ะ นี่เบิ่งอาตอยใส่เบิ่ง ตัวอ่อนของ เห็นบ่กล้องบ่โฟกัสเนาะ ตัวอ่อนของแมงเต่าทองนี่มันสิออกเนี่ยตอนนี้มันลอกคราบไปแล้วเพื่อนๆเบิ่งมันสิเป็นขนๆนะเพื่อนๆว่าอาตอยบ่กล้าจับย้าน ที่เพื่อนๆเห็นบ่บุ บ่เห็นเนาะ ก็เอิ้นพอมื้อนั้นอาต้อย <coughs> เจอในห้องนอนอาต้อยตกใจนะเพื่อนๆ ให้ลูกเสิร์ชหาเบิ่งใน อินเทอร์เน็ตเนาะมันเป็น เขาเอิ้นแมงตับเต่าตัวอ่อนแมงตับเต่าไอ้ที่ว่าตัวสีแดงน่ะเพื่อนๆ บ้านเฮาเอิ้นเต่าทองบ่เหรอที่มีเป็นตัวสีแดงแล้วก็มีจุดจุดขาวๆอะนะ อาต้อยย้านๆตัวนี้ต้นมันเป็นเบิดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวต้องตัดปีนี้ผลไม้เยอรมันนะได้กินน้อยมาก อาต่อยย่างอาจสิกล้องอาจจะนี่แน่เนาะเบิ่ง <coughs> อาต้อยก็บ่ฮู้เรื่องสวนเรื่องหยังเนาะ เดี๋ยวต้องมีทางเดียวล่ะอาต้อยตัดถิ่ม พ่นยาก็บ่ไหวแล้วมันมันหลายหลายนะแล้วเปียนนี่มันก็ออกลูกแล้วเนาะบ่อยากพ่นยาเพื่อนๆถ้าผู้ใดฮู้วิธีกำจัดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกอาต้อยแหน่เด้อจ้าคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนจ้าหวัดดีจ้า